โอเคครับก็ถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตเราจะเริ่มกระบวนการกันเลยนะครับผมเล่ากระบวนการให้ฟังก่อนนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะแบ่งห้องย่อยออกเป็นแต่ละสบซึ่งในห้องย่อยนั้นครับก็จะประกอบไปด้วยตำบลที่อยู่ในสบและก็เจ้าหน้าที่นะครับที่อยู่ในสบนั้นนะครับเดี๋ยวแต่ละตำบลครับผมจะมีโจทย์ให้นะครับผมจะมีประเด็นให้พูดคุยกันเนาะทีนี้ในโจทย์ที่ผมจะให้ไปคุยอะไรกันบ้างนะครับมีโจทย์อยู่3ช่วงหลักๆนะครับ โอเคครับช่วงระหว่างรอนะครับช่วงระหว่างรออีก1ทีมครับผมถามพี่ๆจากนี่ก่อนแล้วกันครับผมถามทางทีมถ้ำกระต่ายทองก่อนดีกว่าครับทางถ้ำกระต่ายทองเปิดไมค์หน่อยครับเมื่อสักครู่ไปพูดคุยกันมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศของการพูดคุยครับผู้ใหญ่สำลีเมื่อกี้ไปคุยกันในวงมาแล้วครับโครงการวิจัยในปีที่1เนี่ยเป็นยังไงครับส่งผลยังไงต่อตำบลเราบ้างครับผู้ใหญ่สำลีครับ
ก็ทำให้เกษตรกรนะครับมีความเข้าใจนะครับและก็รับรู้ในการพัฒนานะครับมากยิ่งขึ้นจากเดิมต่างคนต่างทำต่างคนต่างงานก็ไม่เป็นระบบนะครับก็ทำให้ มีระบบในการบริหารจัดการมากยิ่งขึ้นครับอนาคตความเป็นอยู่ของชาวถ้ำกระต่ายทองนะครับที่มองไว้นะครับก็อยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเกษตรกรมันมีรายได้นะครับก็มีความสุข
โอเคครับขอบคุณมากครับทางผู้ใหญ่สำลีครับผมไปถามทางหนองหลวงบ้างครับเมื่อสักครู่นี้วันนี้หนองหลวงอาจจะเป็นพี่ๆทีม แกนนำชุมชนแล้วก็แกนนำเกษตรกรนะครับที่อาจจะยังไม่ได้ผ่านกระบวนการวิจัยในระยะแรกมานะครับแต่ว่าวันนี้ก็ได้มาพูดคุยกันผมถามทีม หนองหลวงหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศการพูดคุยเมื่อสักครู่นี้ครับ
ได้ความรู้นะครับก็คือการบริหารจัดการน้ำนะครับบางพื้นที่นะครับที่มีปัญหาในการน้ำท่วมนะแล้วก็สะท้อนในหลายมุมนะครับก็น่าจะให้ทีมหรือว่าผู้บริหารท้องถิ่นมาร่วมด้วยกันนะครับท้องที่ท้องถิ่นมันต้องมาคุยด้วยกันไปทิศทางเดียวกันนะครับพี่มันก็จะแก้ปัญหาได้ทุกจุด
โอ้ขอบคุณทีมหนองหลวงมากเลยครับเดี๋ยวผมขอขยับเป็นทางหนองไม้กองหน่อยก็ได้ครับทางหนองไม้กองช่วยสะท้อนหน่อยครับว่างานวิจัยในช่วงปีที่1ระยะที่1ที่ผ่านมาเนี่ยครับมันเป็นประโยชน์ยังไงกับการขับเคลื่อนการบริหารจัดการน้ำของพื้นที่บ้างครับ
ก็ดีขึ้นครับ เพราะว่าทางทีมงานวิจัยก็เครื่องมือเครื่องไม้มาติดตั้งหลายที่เมื่อก่อนเราไม่รู้จัก ทางผู้นำของข้างด้านบน แต่ตอนนี้เราสามารถพูดคุยกันได้รู้เรื่องกันเยอะ ก็ดีขึ้นเยอะครับ คุณอ้วนครับ ก็ขอขอบคุณทีมงานวิจัยมากครับ
โอ้ขอบคุณ
ครับ
โอ้ขอบคุณพี่จรัสมากเลยครับ ไปทางนิคมนะครับ นิคมทุ่งโพทะเลครับ อยู่ต้นทางเลยครับ
ก็ในส่วนของพื้นที่ตำบลนิคมนะครับ ก็อย่างที่ได้นำเรียนไปว่า เราไม่ได้มองแค่ว่าเราเป็นพื้นที่ที่ ต้นน้ำดีนะครับ แต่เราก็ได้มีการเรียกว่าสอนเริ่มกระบวนการคิดนะครับ คิดอย่างเป็นระบบนั่นหมายถึงคิดถึงพี่น้องที่อยู่ด้านท้ายจากเราไปนะครับ ก็ได้มีการพูดคุยกันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ได้มีการละลายพฤติกรรมนะครับ ให้เรามีการส่วนร่วมในการรวบรวมข้อมูลด้านการเกษตร ได้มีการเก็บในส่วนของต้นทุนน้ำที่มีอยู่ในพื้นที่นะครับ แล้วก็น้ำที่ได้รับจัดสรรมานะครับ ก็ได้รู้ว่าการถ้าเราอยู่แบบตัวใครตัวมันเนี่ยทุกวันนี้ไปไม่รอดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณทางทีมงานวิจัยอาจารย์ธเนศนะครับ ที่ ทำให้พวกเราได้คิดอย่างมีระบบนะครับ คิดได้อย่างมีประสิทธิภาพในการเพาะปลูกในการเกษตรทุกๆครั้งครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ จริง ๆ แล้วมีทีมสระแก้วด้วยนะครับ ทางทีมสระแก้วอยู่ในห้องไหมครับน่ะ
อยู่ครับก็วันนี้บรรยากาศก็ดีอยู่แล้วนะครับ ที่ได้ มาประชุมกันในวันนี้ก็ได้รู้จัก หลายท่านนะครับในโอกาสที่ได้
ครับ
มาประชุมก็ได้รู้เรื่องสภาพแวดล้อมน้ำนี่สำคัญนะครับ ถ้าไม่มีท่อทองแดงเราก็คงไม่รู้ระเบียบของน้ำเมื่อก่อน นะครับ มีท่อทองแดงแต่ ไม่ได้เคยไปจัดการนะครับ สมัยเมื่อ 20-30 ปีที่แล้ว เห็นไปสร้างไว้เฉพาะ ท่อน้ำไว้ก็ไม่มีน้ำไป แต่ตอนนี้น้ำไปแล้ว เราก็ต้องจัดระเบียบให้มันเป็นระบบที่ดีนะครับ
โอ้
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
อืมครับ
ที่ได้มีโอกาสมาประชุมหลายๆครั้งก็ได้รับรู้ข่าวสารต่างๆ ได้รับรู้ข้อมูลต่างๆ แล้วก็นำไปนำเรียนให้ชาวบ้านได้รับทราบนะครับ ว่าน้ำ1 หยด 2 หยดมีประโยชน์มากที่สุดนะครับสำหรับชาวบ้านตอนนี้นะครับ ขอบคุณมาก